สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทดสอบจะมาลองโปรเจคเตอร์เครื่องจีนนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งช่องต่อนะครับมาดูนะครับมีช่องต่อหลายช่องเลยทีเดียวนะครับ ช่องต่อต่างๆนะครับ คุณผู้ชม มีครบครันเลยไม่ว่าจะเป็น USB แล้วก็ HDMI นะครับ แต่วันนี้ผมจะทดสอบกับ USB ที่มีไฟล์ภาพยนตร์ในนี้อยู่แล้วนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปในนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเสียบ ปุ๊บ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วก็ทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการเล่นไฟล์จาก USB ตรงนี้ไม่ต้องผ่านเครื่องอ่านใดๆนะครับ เครื่องอ่านตัวนี้นะครับหมายความว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันมีเครื่องอ่านในตัวเลย เราสามารถเสียบ USB ที่มีไฟล์หนังเข้าไปในนี้แล้วก็เล่นได้เลยนะครับดูจอนะครับ เมนูมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมปรับ ความ คมชัดความละเอียดมันก่อนนะครับอ๋อตัวนี้มันฉายได้จอใหญ่มากนะครับ ก็ปรับมาให้สุดแล้วก็อ่ะ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์จีนนะครับ ความละเอียดความอะไรก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ต้อง อย่าไปฉายกลางวันนะครับ ต้องฉายในที่มืดๆนะครับอ่ะผมจะทำการทดสอบเลยนะครับ ด้วยการกดลูกศรไม่มีรีโมทนะครับ กดลูกศรมาที่ตรงคำว่า movie ในจอนะครับ ไปดูคำว่า movie นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ปุ่มโอเคก็คือปุ่มนี้นะครับนี่ครับปุ่มโอเคนะครับ ปุ่มโอเคจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดปุ่มโอเคลงไปเลยนะครับ ไปดูที่จอครับทีนี้ จอมันก็จะเห็นเขียนว่า 64 กิกก็คือ USB นี่แหละครับ ก็กดปุ่มโอเคไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มโอเคนี่ตรงนี้ ตรงนี้ปุ่มโอเคปุ๊บ เมื่อกดโอเคที่จอนะครับ จะเห็นเป็นไฟล์ภาพยนตร์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบไฟล์ภาพยนตร์สักเรื่องให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็ Enter ไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรมาที่ สัญลักษณ์ม้วนภาพยนตร์นะครับ แล้วก็กด play นี่ปุ่ม play จะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบน ตรงลูกศรเนี่ยซ้ายขวาถ้า play จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับอ่ะดูที่จอนะครับ นี่ครับก็พอเล่นได้นะครับ เป็นเครื่องจีนแต่ก็ถือว่า จะไม่ให้ทุกท่านดูนานนะครับ เพราะว่าเวลานั้นมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องจีนนะครับ แล้วก็ บางรุ่นนะครับ เสียบ USB เนี่ยยังเล่นไฟล์ภาพยนตร์ที่ไฟล์ Full HD ไฟล์หนักๆไม่ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ สามารถเล่นได้นะครับ ไฟล์ที่ผมเล่นอยู่คือไฟล์ความละเอียด ในระดับ Full HD เลยนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ ก็ถือว่า เป็นเครื่องจีนที่ ดีเครื่องหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ไม่ได้ลองนานแล้วนะครับ พอดีมีลูกค้าสั่งซื้อนะครับ คุณผู้ชมผมก็เลย จะทำการทดสอบนะครับ จะทำการทดสอบแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ เป็นเครื่องจีนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์จีนนะครับ เป็น LED โปรเจคเตอร์นะครับ สามารถใช้งานได้ถึง 20,000 ชั่วโมงทีเดียวนะครับ LED หรือว่ามินิโปรเจคเตอร์หรือว่าโปรเจคเตอร์จีนนั่นเองนะครับ จีนผลิตนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับฉายผมทดสอบ ฉายกลางวันแต่ก็ปิดผ้าม่านเข้ามานะครับ เนื่องจากจะสู้แสงไม่ได้เลยนะครับ ย้ำเลยว่าโปรเจคเตอร์จีนพวก LED โปรเจคเตอร์เนี่ยจะสู้แสงไม่ดีนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นจะต้องไปฉายในที่มืดหรือว่า ฉายในที่มืดหรือว่าที่ควบคุมแสงได้เท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ